<chuckles> โอเคค่ะ โอเคค่ะ เออ <chuckles> อือฮึ
แล้วผมร้องเรียนได้
ตรงนี้มันอยู่ได้แต่แบบอยู่อยู่แบบนั้นเลยอย่าถาวร ไม่ถาวรมันจะไม่มีปัญหาหรอกคือมันไอ้พวกนี้ก็รู้ๆกันอยู่ มันอยู่ตรงนี้พักหนึ่งมันก็ไป
ตอนตอนนี้โทรแล้วครับ
ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกว่าปีนี้จะดี เพราะคนก็อัดอั้นไม่รู้จะไปไหนอ่ะ
อืม
สงกรานต์นี้ตอนนี้ลูกค้าก็จองมาเยอะแล้วครับ
อ๋อ เยอะ
เออก็มีหนึ่งท่องเที่ยวเออมาล่องแก่งล่องแก่งเสร็จแล้วก็ไปน้ำตกวังสายทอง ตอนนี้ถ้ำภูผาเพชรก็ปิดอยู่นะ
อืมค่ะ
ยังไม่ได้เปิด แล้วก็จัดกิจกรรมในนี้ในรีสอร์ท
อืม ค่ะเรา
คนที่เข้ามาส่วนใหญ่เขาจะเขาเขาทำอะไรเขาเขาตรวจเช็คมาจากโน้นแล้วเขา
เรามี อืม
ส่วนใหญ่ลูกค้าตอนนี้เขาเขาเขาถือเป็นเรื่องปกติแล้ว
ค่ะ
แล้วเขา